ปีนี้มูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารี โดยการสนับสนุนของกลุ่มบริษัท King Power กลุ่ม บริษัทคิน แล้วก็กลุ่มบริษัท คีกรุ๊ปจำกัดนะครับ จะเสนอ การแสดงคอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ การก่อตั้งครบ 86 ปีวงดนตรีสุนทราภรณ์นะครับ ซึ่งเป็นวงดนตรีที่เรียกว่าบิ๊กแบนด์ของประเทศไทยที่ ทำการบรรเลงเสนอความสำราญให้กับประชาชนชาวไทยมาเป็นเวลา 86 ปีเต็มนะครับ เราก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2482 แล้วก็บรรเลง มาตลอดนะครับ 86 ปีโดยยังไม่เคยหยุดการบรรเลงกันเลยนะครับ ปีนี้เราก็จะฉลอง 86 ปี สุนทรีสุนทราภรณ์โดยที่จะมีโอกาสวาระอื่นที่มาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือว่าปีนี้ก็จะครบรอบ 115 ปีชาตกาลของคุณครูเอื้อสุนทรสนาน 110 ปีชาตกาลของคุณแก้วอัจฉริยกุล ซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็น นักประพันธ์คู่บุญกันนะครับ ครูเอื้อประพันธ์ทำนอง ครูแก้วประพันธ์คำร้องที่เรามักจะติดปากว่าเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงทำนองเอื้อเนื้อแก้วนะครับ ก็ ทั้งสองท่านครบ 115 ปีและ 110 ปีตามลำดับนะครับ ขณะเดียวกันปีนี้ก็จะเป็นปีที่ครบ 70 ปีการออกอากาศของโทรทัศน์ ไทยทีวีช่อง 4 บางขุนพรหมนะครับ ซึ่งเป็นโทรทัศน์ช่องแรกของประเทศไทยเริ่มออกอากาศเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2498 ซึ่งพอเริ่มออกอากาศเมื่อตอน 1 ทุ่มของวันนั้นวงดนตรีสุนทราภรณ์ก็ได้บรรเลงเพลงบรเทศเปิด สถานีนะครับ และจากนั้น วงดนตรีสุนทราภรณ์ก็มีความเชื่อมโยงกับช่อง 4 บางขุนพรหมมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละคร ไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงคอนเสิร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาวาระนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในการจัดคอนเสิร์ตในปีนี้ด้วย แล้วก็ละครเรื่องหนึ่งที่สุนทราภรณ์นำเสนอในช่อง 4 บางขุนพรหมก็คือละคร จุฬาตรีคูณ ซึ่งปีนี้ก็ครบ 5 ปีการจากไปของผู้ประพันธ์ บทละครจุฬาตรีคูณนะครับ ครูพนมเทียนและครูชัดชัยวิเศษสุวรรณภูมิ ซึ่งท่านจากไปครบ 5 ปี ปีนี้เราก็เลยจะเอาบทละครพนมเทียนของพนมเทียนเรื่องจุฬาตรีคูณ ซึ่งเคยแสดงที่ช่อง 4 บางขุนพรหมเมื่อปี 2500 นะครับ แล้วก็เอาละครนี้มานำเสนอพร้อมกับบรรยากาศต่างๆของช่อง 4 บางขุนพรหม โดยที่เราจะย้อนยุคผสมกับยุคปัจจุบัน เป็นทั้งละครเป็นทั้งคอนเสิร์ต ท่านจะสนุกสนานครับกับความ ผสมผสานกันระหว่างความเก่ากับความใหม่ ใน คอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ซึ่งเราได้รับเกียรติจากศิลปินรับเชิญจำนวนมากนะครับ ซึ่งยืนอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวแต่ละท่านคงจะเล่าให้ฟังว่าท่านจะทำอะไรกันบ้าง ท่านทั้งมาร้องทั้งมาแสดงละคร แล้วก็ จะนำเสนอความ สุขสำราญให้กับพวกเราทุกคนนะครับ สุนทรีสุนทราภรณ์จัดมาปีนี้ก็ 6 ปี 7 ปีแล้วนะครับ เรา ทุกปี หาความสำราญใหม่ๆมาให้ท่านโดยเฉพาะไม่ให้เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วหลายท่านชื่นชมประทับใจละครของเราเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ถึงแม้จะอาจจะไม่ใช่เหมือนปีที่แล้ว แต่ว่ารับรองว่าสนุกไม่น้อยกว่าหรือจะสนุกยิ่งกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ ที่ การขับร้องทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ภายใต้การดูแลของการะเวกเสียงใสของเรานะครับครูแดงพรสุรีวิชเวชซึ่งเป็นศิษย์ รุ่นสุดท้ายนะของครูเอื้อสุนทรสนาม แล้วก็ร้องเพลงกับวงดนตรีสุนทราภรณ์มา 52 ปีแล้วนะครับ ถึงแม้ท่านจะอายุเพียง 55 นะครับ <laughs> ไม่ครับ ท่านร้องมา 52 ปีแล้วนะครับ ก็ยังเสียงเป็นการะเวกเสียงใสของเราอยู่ และน้องๆทุกคนก็ฝึกร้องกับครูแดงอย่าง เข้มงวดอย่างเต็มที่มากเลยนะครับ ก็อยากให้มาชมกันนะครับ หาซื้อบัตรได้แล้วการแสดงมีวันที่ 22 และ 23 พฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์ วันละ 1 รอบ เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ซึ่งอาจจะยาว หลังจากนั้นไม่หน่อยนะครับ แต่ว่า รับรองสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็แสดงที่โรงละครอักษรา King Power ถนนรางน้ำนะครับ ท่านสามารถ ซื้อบัตรโดยที่ท่าน แอดเพื่อนใน Line Official สุนทราภรณ์นะครับ ตัว A at นะครับ แล้วก็สุนทราภรณ์สะกดเป็นภาษาอังกฤษ SUNTARAPORN นะครับ หรือว่าท่านจะโทรมาที่ศูนย์บริการสุนทราภรณ์ก็ได้นะครับ หมายเลข 081 285 1427 นะครับ 081 285 1427 บัตรราคาตั้งแต่ 3,500 3,000 2,500 2,000 และ 1,500 นะครับ รีบซื้อบัตรจองบัตรได้เลยครับ